สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวขนมอันนี้นะคะ จะเป็น ลูกอมรูปหัวใจกลิ่นกุหลาบเนาะกับชิ้นนี้เหรอ กับชิ้นนี้ด้วยนะคะ นี่ มาดู
พิมพ์
ลูกอม
แป๊บนึงนะคะ Let's go
เฮ้ย เข้ม จะรีวิวลูกอมกลิ่นกุหลาบกันก่อนเนาะโอเค มาแกะกัน นี่ค่ะกรรไกรเดี๋ยวฉันตัดให้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณเป็นตากล้องไม่ใช่เหรอคะ
ขอตัดก่อนนะคะ ยี่ห้อมันนะคะจะเป็น
เป็นยี่ห้อ
Rose Gummy Candy นะคะ
โรสกัมมี่นะคะ มาแกะกัน ขอแกะนะคะ
กล้องโฟกัสเฟอร์นะคะ หอมไหมคะ
หอมกลิ่นกุหลาบนะคะ
นะคะ ข้างในจะเป็นสีส้ม
นี่ กลิ่นฉุนมากเลยค่ะ
หอมมากอ่ะ
นี่จะเป็นแบบนี้
คืนนี้ฉันมีเรื่องจะเคลียร์
คุณพิมพ์
เคลียร์อะไรอ่ะ
หัวใจ
จะเป็นของเรานะคะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อร่อยนะคะ
ก็ อร่อยนะ หวานหวาน
โอเคต่อไปจะมารีวิวอันนี้นะคะ
มันไม่ได้กลิ่นกุหลาบด้วย มันเป็นรสกุหลาบเลยอ่ะ
นาฬิกาบ่อย
หอมมากอ่ะ
อ๋อเปล่าครับพอดี
ของพี่ก็จะรีวิวแบบนี้ใช่ไหมคะคุณพิมพ์ ของพิมพ์ไม่รีวิวเหรอคะ
ก็คนมีแล้วนี่คะ รีวิวคนละอย่างนี่คะ
นี่ค่ะเราจะรีวิวรสส้มนะ
เอามาใส่ในนี้ลูกอมอ่ะ อันนี้เป็นแก้วที่เราซื้อมาค่ะ สวยแม่มุ้งมิงเฟอร์เฟอร์
นี่นะคะจะ สีส้มนะมาแกะ
เซ็กซี่ให้กูดูหน่อยสิไม่ใช่ท่าเต้นท่าผีออกจากหม้อดิน
ไกล
อร่อยนะคะ บอกเลยเนาะ
ฉันว่าพอเหอะ พวกเราเลิกปาร์ตี้กลับบ้านเถอะ
โอ้ยพี่ครับโอ้ขอร้องแล้วครับของแก้วเอง เพิ่งได้ชั่วโมงกว่าเองนะครับนะเมาให้เต็มที่เลยโดยเฉพาะพี่ต้อง
ขอเทของกันนะคะ ค่ะมันจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะเนี่ย
นี่นะ ก็จะเป็นรูปของมัน ในถุงก็จะมี
รู้ครับที่ไปเหรอพี่น้องครับ
7นะคะ7ชิ้นนะคะไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็มีหลายชิ้นเนาะ จะเป็นของฉันกินไป 2ชิ้นก็เหลือ
หนึ่ง
ระหว่างที่น้องคันที
ห้าใครก่อน
5ชิ้นนะคะ
หนึ่งสองกินเลยค่ะ
โอ้ตลกเดี๋ยวผมจะร้องเพลงอ่ะ
เป็นส้มจริงๆเลย เหนียวมาก
เปรี้ยวนิดนึงเนาะ
เดี๋ยวกลับไปบ้านนะคะ จะทำอะไรพี่เลนนะคะ
ค่ะเรามากินอีกคนละชิ้นนะคะ
คือ เอามาผสมกันเลยค่ะ
เช้าวันหนึ่งแล้วมีคนพบศพ ไอ้ยมนอนตาย
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวกลับไปบ้านจะรีวิวทุกรสเลยบ๊ายบาย เราซื้อของมาแค่2อย่างนะ ส่วนน้องคนนี้ซื้อมา3อย่าง มาแล้วนะบ๊ายบายค่ะ